สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงมนสายเฮง ซื้อนี่มิแต่เฮงเลยครับเด้อ เรื่องลอตเตอรี่ไว้ใจผม วันนี้นะครับลุงมนพามาเที่ยว ชม วิวบรรยากาศสวยๆนะครับ ที่วนอุทยานวัดถ้ำแสงธรรมนะครับ จังหวัดเลย เดี๋ยวลุงมนพาให้ดู วิวทิวทัศน์ อันแสนจะสวยงาม ช่วงนี้บ่ายแก่ๆนะครับ ก็เราก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะครับ สวยสดงดงามไม่ไม่แพ้ที่ไหนนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวได้นะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวไหนนะครับ ลุงมนขอแนะนำนะครับ เรามาตรงนี้มันจะเป็น คล้ายๆกับ สกายวอล์กที่ เชียงคานนะครับ เรามาตรงนี้เสร็จเราไปเชียงคานได้เลยนะครับ สวย บรรยากาศจะออกเงียบนะครับ เงียบสงบมาก ลมพัดเย็น สบาย เหมาะที่จะมารีแลกซ์ คือช่วงพักผ่อนเรานะครับ ถ้าใครเครียดๆนะครับ ขอลุงมนขอแนะนำขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ วนอุทยานวัดถ้ำแสงธรรมนะครับ อำเภอปากชมจังหวัดเลย ภาพนี่สวยมากเลยครับ ลุงมนมองไปข้างหน้าเนี่ยภาพมันสวยมาก แต่ไม่รู้ว่าผ่านเลนไปแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ลุงคิดว่าคงจะสวยมากมาก ข้างล่างก็จะเป็นผานะครับ เป็นเป็นเป็นลึกพอดี ทางทางอุทยานเขาทำเป็นทำเป็น สะพานออกมานะครับ ให้เรามาซึมซับบรรยากาศอันสวยสดงดงาม ถ้าเกิดใครรักลุงมนชอบลุงมนนะครับ ฝากช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดทุกอย่างที่ฮอกเขาให้กดนะครับ ยกเว้นกดยกเลิกนะครับเด้อ ผู้ใดกดยกเลิกผู้นั้นเป็นหนอนนะครับ รักลุงม่นกดฝากกดติดตามหน่อยนะครับ บรรยากาศถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยคงจะสวยมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทะเลหมอก ถ้าเป็นตอนเย็นก็พระอาทิตย์กำลังจะตกเนี่ยลิบเขาเนี่ย มันก็จะเป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสลุงจะมาเอาเอาทะเลหมอก ไปฝากอีกรอบหนึ่ง มาดูแล้วมันมันผ่อนคลายนะครับ มันผ่อนคลายมันนี่ครับ แล้วก็จะเป็น มีห้องพักนะครับ ก็จะเป็น บ้านต้นไม้นะครับ เป็นบ้านต้นไม้ข้างบนนะครับ เป็นบ้านต้นไม้ จะมีเจ้าหน้าที่วนอุทยานคอย เออดูแลความปลอดภัยอยู่นะครับ วนอุทยานวัดถ้ำแสงธรรมนะครับ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ ขอให้ชมบรรยากาศสวยๆเด้อ ขอบคุณและสวัสดี